ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 ธันวาคมโดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไง3ทีมพรีเมียร์ลีกนัดจับตาติอาโก้ตลาดต้นปีนะ เมื่อทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลสเปอร์และก็แมนยูตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะคว้าตัวอีกอร์สติอาโก้กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดตลาดมกราคมนี้โดยติอาโก้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีสุดในพรีเมียร์ลีกโดยเขาอยู่ในการจับตามองของสาริกาดงในตลาดที่กำลังจะมาถึงโดยผลงานการทำประตูอันโดดเด่นยังทำให้ติอาโก้นั้นเป็นเป้าหมายของสเปอร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยขณะที่พวกเขานั้นกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะแก้ไขปัญหาการทำประตูของแนวรุกในครั้งนี้ ซึ่งขณะเดียวกันเองฟุตบอลอินไซเดอร์ก็รายงานข่าวบอกว่าแอสตันวิลล่าก็กำลังจับตามองติอาโก้ในช่วงตลาดเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดมีความกระตือรือร้นที่จะรั้งตัวติอาโก้เอาไว้กับทีมต่อไปโดยเขาได้โชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงนะฮะและอาจทำให้ติอาโก้มีลุ้นในการติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2026 อย่างน่าเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้สำหรับฤดูกาลนี้กองหน้าในวัย 24 ปีรายนี้ทำไปแล้วมากถึง 12 ประตูจาก 15 นัดที่ลงสนามรวมทุกรายการในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะกับแมนยูที่บอกได้เลยนะว่ามาอีกแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอาโมริมแจ้งเหตุผลแท็กติกหมางเมินแมนยูในครั้งนี้ทำไมกันนะเมื่อบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้นชี้แจงกรณีที่ไม่ส่งลูกหม้อคอบบี้เมนูลงสนามตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้เลยในฤดูกาลนี้มาจากเหตุผลทางแท็กติกฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของอคติส่วนตัวตามที่ถูกกล่าวหาในครั้งนี้นะโดยผู้เล่นในวัย 20 ปีนอกจากจะไม่ได้เป็น 11 ตัวจริงในลีกในครั้งนี้ตลอด 14 แมตช์ที่ผ่านมายังแค่สำรองไม่ถูกใช้งาน 4 นัดล่าสุดเท่านั้นคือเกมที่เสมอกับเวสต์แฮม 1-1 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจนสื่อพยายามที่จะถกถึงประเด็นความไม่ลงรอยกันระหว่างเมนูกับพนักของกุนซือในวัย 41 กะรัตรายนี้ซึ่งแน่นอนว่าอามาริมก็ตอบโต้ทันควันบอกที่ไม่ส่งมิดฟิลด์ชาวอังกฤษลงสม่ำเสมอเป็นเพราะสไตล์ที่ไม่เข้ากับแนวทางรวมถึง หาสถานการณ์ที่เหมาะสมนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบากผมเข้าใจความห่วงใยของเด็กนะว่ามันอาจจะไม่พอใจจนอาจจะแหกหนีไปได้กุนซือชาวโปรตุเกสได้กล่าวก็แค่อยากจะชนะเท่านั้นพยายามที่จะส่งนักเตะที่คิดว่าจะช่วยคว้าผลเกมการแข่งขันในการลงสนามได้ไม่ได้มองว่าใครไม่สนหรอกนะว่าแค่พยายามส่งนักเตะที่เรียกว่าดีสุดลงสนามในครั้งนี้หรือไม่ผมแค่เข้าใจคำถามที่พวกคุณถามนะหมายถึงสื่อมวลชนนะ หน้าที่ของผมนั้นคือการตอบคำถามเท่านั้น แต่ผมเองก็พยายามแบบเดิมอยู่เสมอ และคุณก็ถามผมแบบเดิมๆอยู่เสมอ เข้าใจดีถึงสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อ พวกคุณรักคอบบี้เมนูจริง เขาผ่านการเป็นตัวจริงให้กับทางทีมชาติอังกฤษมาแล้ว แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าผมต้องส่งเขาลงสนามทั้งที่รู้สึกนะว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมด้วยซ้ำไป ดังนั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจของผมเอง เมนูเองเล่นเพียงแค่ 10 เกมในทุกรายการซีซั่นนี้ ทำได้ 1 แอสซิสต์และก็มีเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นที่ยืนระยะ 90 นาทีในครั้งนี้ ก็รูเบน อาโมริมก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ก็คือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคอบบี้เมนูนะฮะ แค่ว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ในแท็กติกแค่นั้นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูเบนเข็นดาโรดเดริกเร่งฟิตทันเซิงกับพนักของวูฟนะ เมื่อเจ้านายใหญ่แมนยูอย่างบริเวณอาโมริม พยายามที่จะมองโลกในแง่บวกในเกมเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันที่ 8 ธันวาคม จะสามารถส่งทั้งจีโก้ดาโรดและก็มัชไทเดริกฟิตลงเตะไหวหรือไม่ ซึ่งดาโรดเพิ่งจะเจิมลูกแรกยังสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเกมเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 แต่ก็ส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวออกไปก่อนที่จะหมดเวลา ส่วนเดริกเองก็ไร้ชื่อตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าเจ็บเล็กน้อย ก็ยังคงพอมีเวลาอีกประมาณ 72 ชั่วโมง ทางอโมริมก็หวังว่า 2 คนนั้นจะฟิตทันขึ้นไปในการลุยศึกโมรินิวสเตเดียม แต่ที่พลาดแน่ๆก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เบนจามินเชสโก ผมก็หวังว่าดาโรดกับทางของเดริกนั้นจะเล่นในเกมกับทางของวูฟได้ไว้มารอดูกันต่อไปกุนซือในวัย 41 ปีวันนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ บอสโปรตุเกสยังคงเสริมเรื่องกักไม่ส่งเชฟราซี่ประเดิมทีมชุดใหญ่ ก็เพราะว่าอยากจัดชุดที่เรียกว่าดีสุดก่อนวิธีการของผมคือบางครั้งที่ไบรอันเชเอเบโมไม่อยู่ในบนสนาม ก็จะให้อามัดดิยันโรเล่นตัวรุกทาบทามขวาแทนอาโมริมในการเสริม ทีมที่มีผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กขวาคนอื่นทดแทนกันได้ แน่นอนว่าในบางครั้งคนที่พลาดโอกาสในการลงเตะก็ทำใจยากลำบาก คุณเองนั้นกำลังถามคำถามอยู่ว่าทำไมผมถึงไม่ส่งลาซี่ลงเล่น ในเมื่อผมมีนักเตะทีมชาติคนอื่นในครั้งนี้อยู่แล้ว แถมยังต้องนั่งสำรองอีกต่างหากในครั้งนี้ โดยจึงพยายามส่งนักเตะที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะ นักเตะที่พร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ของสโมสร และก็พยายามที่จะคว้าชัยชนะ นั่นคือสิ่งเดียวในครั้งนี้เท่านั้น เวลานี้แมนยูส่งผู้เล่นจากอะคาเดมี่ป้อนเข้าสู่ชุดใหญ่แล้วรวมทั้งสิ้น 250 ราย หากมาถึงบราซิลจะเป็นระดับที่ 251 ในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เมื่อบริเวณนั้นพยายามที่จะใช้งาน ดาวโรดต่อไปในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชัดเจนนะพูดตามตรงก่อนที่แมนยูจะปะทะกับวูฟทีมบ๊วยที่ยังคงไร้ชัยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยงานนี้ท่านขอจะฟังบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูอันดับที่ 8 มีทั้งสิ้น 22 แต้มให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกในนัดที่ 15 จะไปเยือนกับวูฟตันวันเดอร์ทีมบ๊วยของตารางคะแนนที่มีแค่ 2 แต้มแข่งขันวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมที่ถึงนี้แมนยูกลับมาฟอร์มสุดกันอีกครั้งโดย 5 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่ 1 เกมเยือนคริสตัลพาเลซ 2-1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ขณะที่วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ยังคงทุบไม่ฟื้นและก็ไม่ชนะใครเลยนับตั้งแต่ที่เปิดฤดูกาลเสมอ 2 แพ้ไป 12 มีโอกาสตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกสูงมากทั้งนี้วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์มีโอกาสที่จะเป็นทีมที่เก็บคะแนนได้น้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกซึ่งสถิติเดิมเป็นของดาร์บี้เคาน์ตี้ในฤดูกาล 2007 โดยทำได้เพียงแค่ 11 แต้มชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ไป 29 เมื่อถูกถามถึงโอกาสในการกลับมาคว้าชัยของแมนยู หลังจากที่ได้เจอกับทางของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ที่ยังคงไม่ชนะใครเลยรูเบน อาโมริมก็ตอบว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้และมันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่มีทีมไหนในหน้าประวัติศาสตร์ในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ชนะแม้แต่นัดเดียวนะมันก็จะเป็นเกมไหนก็ได้ดังนั้นเราเองนั้นต้องพยายามที่จะพัฒนาตนเองฟื้นฟูผู้เล่นฝึกซ้อมให้ดีที่สุดและก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมที่ยากลำบากต่อไปเพราะกับเราแล้วเกมนี้เป็นเกมที่ยากเสมอ เป็นแต่ว่างานนี้ทุกเกมยากเสมอนะฮะสำหรับแมนยูในเวลานี้ทีมบ๊วยทีมหัวโดนหมดนะฮะแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงขอระดมทุนสักหน่อยหึงผีพร้อมจะปล่อยจ่าอูพ้นทีมในช่วงหน้าหนาวนี้โดยแมนยูพร้อมจะปล่อยตัวมานูเอล อูกาเต้ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานจากสื่อฤดูกาลนี้โอกาเต้ฟอร์มตกแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะฮะและก็ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูเพียงแค่ 2 นัดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริมเท่านั้นซึ่งแมนยูจ่ายเงินค่าตัวเบื้องต้นสูงถึง 42.2 ล้านปอนด์ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมูลค่าอาจจะเพิ่มสูงถึง 50.7 ล้านปอนด์หากว่ารวมโบนัสในการที่จะเซ็นสัญญากับโอกาเต้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2024 ดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้เซ็นสัญญา 5 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีทำให้เขานั้นจะได้ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างน้อยจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2029 อย่างไรก็ตาม ESPN รายงานต่อไปว่าแมนยูนั้นพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับอูกาเต้ในช่วงเดือนหน้าเช่นเดียวกับทางด้านของคอบี้เมนูโจชัวเซอร์ซีและก็ไทเรลมาเลเซียนะโดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าแมนยูเนี่ยอาจจะพิจารณาเดินหน้าในการคว้ากองกลางเป้าหมายสำคัญของพวกเขาหากผู้บริหารของสโมสรสามารถปลดล็อกเงินทุนได้จากการขายผู้เล่นเหล่านี้และมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังจับตาดูผู้เล่นอย่างเอลิชแอนเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์อดัมวอชตันของคริสตัลพาเลซคาร์ลอสบาเรบาของไบรตันและก็อันเจโรสติลเลอร์ของสตุตการ์ดนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ